ศีลคือชีวิต ชีวิตคือศีล ศีลแปลว่าปกติ คือเป็นไปตามปกติของกายวาจา ปราศจากเจตนาที่คิดคด เพราะฉะนั้น ศีลจึงเป็นการรักษากายวาจาให้เป็นปกติ เรียบร้อย คนมีศีลย่อมเห็นโทษของบาปแม้เพียงเล็กน้อย เพราะผิดศีลข้อที่หนึ่งจึงมีกรรมอายุสั้น มีโรคภัยไข้เจ็บมาก เพราะผิดศีลข้อที่สองจึงมีกรรมทรัพย์สมบัติต้องวิบัติด้วยแรงกรรมต่างๆ เช่นดินน้ำลมไฟ เพราะผิดศีลข้อที่สามจึงมีกรรมภริยาสามีนอกจิตนอกใจ บุตรธิดาไม่อยู่ในโอวาท คบชู้สู่ชาย เพราะผิดศีลข้อที่สี่จึงมีกรรมพูดจาไม่มีคนเชื่อถือ เพราะผิดศีลข้อที่ห้าจึงมีกรรมโง่เขลาหลงทำการกิริยาเป็นบ้าเป็นใบ้ อานิสงส์ของการรักษาศีลห้า ทำให้อายุยืนปราศจากโรคภัยเบียดเบียน ทรัพย์สมบัติที่อยู่ในความปกครองมีความปลอดภัยจากโจร ผู้ร้ายมาราวีเบียดเบียนทำลาย ระหว่างลูกหลานสามีภรรยาอยู่ด้วยกันด้วยความเป็นสุข ไม่มีผู้คอยล่วงล้ำก้ำกราย ต่างครองกันอยู่ด้วยความเป็นสุข พูดอะไรมีผู้เคารพเชื่อถือ คำพูดมีเสน่ห์ เป็นที่จับใจไพเราะด้วยสัตย์ด้วยศีล เป็นผู้มีสติปัญญาดีและเฉลียวฉลาด ไม่หลงหน้าหลงหลัง จับโน่นชนนี่เหมือนคนบ้าคนบอหาสติไม่ได้ ผู้มีศีลเป็นผู้ปลูกและส่งเสริมสุขบนหัวใจคนและสัตว์ทั่วโลก ให้มีแต่ความอบอุ่น ไม่ระแวงสงสัย ผู้ไม่มีศีลเป็นผู้ทำลายหัวใจคนและสัตว์ให้ได้รับความทุกข์เดือดร้อนทุกหย่อมหญ้า เพราะฉะนั้นแล้วการถือศีลห้านะคะ จึงเป็นสิ่งสำคัญที่เราทุกคนควรปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอ ใช้เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจให้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เพื่อจะได้มีชีวิตที่ดีงามตลอดไปค่ะ